หลังผ่านโปรแกรมทีมชาติศึกลาลิกาสเปนกลับมาเตะกันอีกครั้งในนัดที่ 4 ของฤดูกาลคืนวันอาทิตย์ที่ 16 กันยายนเตะรวมกันทั้งหมด 5 คู่ คู่แรกเวลา 5 โมงเย็นทีมเจ้านกแก้วเอสปันยอนที่กำลังกระหายชัยชนะจะเปิดบ้านพบกับแอตเลติกบิลเบา จากนั้นเวลา 3 ทุ่มตรงกรานาดาจะพบกับทีมน้องใหม่ฟอร์มดีเดปอร์ติโวลาคอรุญญา และเวลา 5 ทุ่มโอซาซูน่าทีมบ๊วยของตารางเจอศึกหนักพบมายอร์กาทีมฟอร์มแรงออกสตาร์ท3นัดแรกชนะ 2 เสมอ 1 จากนั้นเวลาเที่ยงคืน 50 นาทีเรอัลโซเซดาดจะพบกับเรอัลซาราโกซาทีมที่มี 3 คะแนนเท่ากันถ่ายทอดสดทางช่อง 8 ปิดท้ายเวลาตี 2:30 ทีมแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพแอตเลติโกมาดริดเปิดบิเซนเต้กันเดลอนพบกับราโยบาเยกาโนที่ยังแพ้ใครไม่เป็น ทุกคู่ถ่ายทอดสดทาง RS Sport La Liga